สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้หนูแอบมาจัดโปร แบตเตอรี่ Leo ห้าแอมป์ให้ลูกค้ากันค่ะ อย่าเสียงดังไปนะพี่ๆ นี่ แบตเตอรี่ Leo นะคะ เปิดลังใหม่เลยนะ ตอนนี้เหลือของเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ลูกค้า หมดแล้วหมดเลยนะลูกค้า อึ๊บเหลือแค่ไม่กี่ลังแล้วนะคะ พี่ๆ นี่อุ้ยเดี๋ยวหนูแป๊บนึงนะ หนูเอาขึ้นไม่ได้อ่ะ อึ๊บนี่ งานแพ็กเกจใหม่ด้วยนะคะ นี่แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นงานแบตเตอรี่ Leo ห้าแอมป์นะ สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้า นี่ด้านในจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ ด้านในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะตัวนี้ใครสนใจนะ ลูกค้า ปกติราคาจะอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะลดเหลือสองร้อยหกสิบห้าบาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆขาบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ นี่แบตใหม่ไฟเต็มไฟแรงทุกลูกนะคะ ใครสนใจอยากได้ไปนะลูกค้า บอกเลยว่าไปสั่งซื้อได้ที่นี่เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสองร้อยหกสิบห้าบาทส่งให้ฟรี คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ ลูกค้าแพ็กเกจใหม่ไฟเต็มไฟแรงทุกลูกนะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้ารีบไปที่นี่ได้เลยนะคะ ของเหลือไม่มากแล้วนะ เหลือประมาณสิบลังนะคะ ลูกค้าใครอยากได้รีบเลยจ้า